สวัสดีครับมาพบกับรายการพระเครื่องโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็น คุณลุงอายุเยอะแล้วนะครับนำพระสมเด็จวัดระฆังที่แท้ดูง่ายตรงพิมพ์มวลสารครบ ดูแล้วจบ นะเอามาให้ท่านได้รับชม รับฟังกันแต่ก่อนจะไปนะครับก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งต่อหรือคอมเมนต์อะไรที่เป็นประโยชน์กับวงการพระเครื่องนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ วันนี้นะครับก็จะเหมือนเดิมครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธานอีกเช่นเดียวกันแต่องค์นี้นะครับเนื่องจาก การกดพระสมัยก่อนนั้นจะ ทำจำนวนมากเพราะฉะนั้นนะครับองค์นี้เนี่ยเส้นผ้าทิพย์ไม่เห็นครับ แต่มีจุดเด่นหลายๆจุดที่เราเนี่ยมองแล้วรู้เลยว่าเป็นองค์พิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับอันที่หนึ่ง นะครับเส้นสังคติที่หน้าอกนี่นูนเด่นชัดขึ้นมาเลยครับ อันที่สองครับวงแขนเป็นรูปคล้ายๆวงกลมครับคล้ายๆรูปหัวใจนะ เป็นวงกลมแล้วก็หน้าแข้งครับแข้งตรงเลยครับ ตรงแนวเลย เดี๋ยวเรามาดูพุทธศิลป์ขององค์นี้กันนะครับก่อนที่เราจะไปว่ากันด้วยเรื่องเนื้อหาสาระ มวลสารแล้วก็ความเก่าว่าองค์นี้เนี่ย มันมีความเก่ายังไงนะครับ เราก็เริ่มจากเส้นบังคับพิมพ์ก่อนนะ เส้นบังคับพิมพ์องค์นี้ค่อนข้างที่จะตัดชิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองมุมนี้เนี่ยถ้าไม่เห็นก็ไม่มีครับตัดพอดีเส้นเลยครับเส้นบังคับพิมพ์ตัดพอดีเลย ถามว่าองค์นี้นะครับเป็นยุคไหน เวลาเราดูยุคนะครับจะเป็นยุคต้นยุคกลางหรือยุคปลายนะครับให้ดูที่มุม นะครับขวาล่างหรือฐานหมอนของตัวองค์พระ ถ้าจิกเข้ามุมอย่างนี้นะครับก็จะเป็นยุค ปลายแล้วนะครับเป็นยุคปลาย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับเนื่องจากองค์นี้นะครับมีการใช้ แบบหนักหน่วงมากที่ดำค้ำเนี่ย ไม่ใช่น้ำมันตังอิ้วเน่านะครับ เกิดจากการใช้แบบสมบุกสมบันแต่เป็นการใช้ที่ รักษาหน้าพระก็คือเป็นการใช้แบบเลี่ยมกรอบนะครับแล้วก็ไม่เปิดหน้าพระแต่การเลี่ยมกรอบแบบนี้ก็ยังทำให้เลยครับมีคราบเหงื่อคราบไคลเนี่ยนะครับเข้าไปในตัวองค์พระอยู่ได้ทำให้เลยครับเป็นฟิล์มบางๆเคลือบตัวองค์พระจนกลายเป็นเนื้อเน่าแบบนี้ดูด้านหลังได้ครับ นี่ด้านหลัง นะครับจุดไหนที่คราบเหงื่อใครเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะลามไปถึงแต่ตรงกลางเนี่ยก็ยังสีเป็นนมข้นหวานอยู่ครับเป็นขาวนวลๆเหลืองๆอยู่แต่ว่า นะครับจุดไหนที่คราบเหงื่อคราบไข่เข้าไปเนี่ยก็จะสีน้ำตาลคล้ำเลยนะครับแต่ไม่ดำนะครับองค์นี้เนี่ยอาจารย์มองว่าก่อนที่จะขึ้นคอเนี่ยน่าจะขาวเหลืองเลย เป็นนะครับผู้หญิงก็ขาวอวบเลยทีนี้เราก็มาดูพิมพ์ทรงดูมิติกัน นะครับ นันแรกครับพื้นด้านนอกครับจะต้องสูงกว่าพื้นด้านในอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอก จะมีเพียงพิมพ์เดียวนะครับที่พื้น ด้านในสูงกว่าพื้นด้านนอกเดี๋ยววันหลังนะครับถ้ามีโอกาสแล้วผู้ใหญ่ใจดียอมใจอ่อนเอามาให้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาได้รับชมรับฟังกันนะ นี่นะครับพื้นด้านนอกก็จะสูงกว่าพื้นด้านใน อย่างชัดเจนนะครับ เราตะแคงดูมุมไหนก็ได้นะครับนี่ ตะแคงดูก็จะเห็นเลยครับว่า พื้นด้านในตัวองค์พระนั้นจะ สูงกว่า ด้านนอก ต่อมาครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับซุ้มเรือนแก้วก็จะนะครับเริ่มจากฐานแล้วก็โยเป็นกอไก่บริเวณเลยครับบริเวณข้อศอกโยเป็นกอไก่ พอเลยพระเกศไปก็จะสมมาตรโค้งแล้วก็ตรง นะซุ้มเรือนแก้วนั้นก็จะมีการแกะเพื่ออะไรครับเว้าเข้าไปเพื่อหลบ นะครับหลบแข้งหมอนที่จิกเข้าไปบริเวณมุมฐานนะฝั่งนี้ก็จิกเข้าไปที่มุม นะครับของซุ้มเรือนแก้วฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมป้านปกติ นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเปียกปูนนะครับปกติไอ้คางหมูครับปกติ ทีนี้เราก็มาซูมดูพระพักตร์ครับพระพักตร์องค์นี้ นะครับจริงๆองค์นี้เนี่ยในพระพักตร์ไม่ได้ขนาดนี้นะครับจริงๆมีจุดขาวๆนะครับเนื้อขาวๆที่ ไม่โดนเหงื่ออยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ จริงๆพระพักตร์ค่อนข้างกลมแล้วก็โตใหญ่นะครับ สังเกตครับว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยพระพักตร์จะอ้วนกว่า นะครับจะอ้วนกว่าแต่องค์เนี้ย มันเหมือนเป็นขวานฟ้าหน้าดำสักนิดหนึ่งคือ ตัวพิมพ์แล้วเนี่ยอาจารย์เอามืออังดูนะครับเอามือบังเห็นไหมครับกลมเลยครับ กลมโตเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์เนี้ย มันก็จะเหมือนว่าพระเนี่ยหน้าเป็นปานครับ จริงๆเนี่ยพระพักตร์นี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับกลมโตเลยพออาจารย์เอามือบังแสงนิดนึงเนี่ย ก็จะเห็นเลยนะครับว่าพระพักตร์เนี่ยอ้วนกลมโต เห็นไหมครับ กลมโตเลยแต่ว่าเหมือนมีปานเป็นปานนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับจริงๆไม่ใช่ปานหรอกครับมันเป็นคราบเหงื่อที่เน่าครับอยู่ตรงนี้พระพักตร์เนี่ยกลมตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เลยแล้วก็มีติ่งหูสามเหลี่ยมอยู่เล็กๆนิดๆนะครับมีหูสามเหลี่ยมอยู่เล็กๆตรงนี้ แล้วก็พระเกศเหมือนเดิมครับจะต้องโค้ง จากอะไรครับ ปลายหน้าผาก โค้งจากปลายหน้าผากแล้วก็มาจรดซุ้มไม่เลยนะครับจรดแค่ซุ้ม สวยงามครับแล้วก็แหลมครับแหลมคม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีเนื้อคอ มีเนื้อคอนูนขึ้นมาเล็กๆนะครับเนื้อคอเห็นไหมครับ มีเนื้อคอที่นูนขึ้นมาเล็กๆนี่ ถ้ามุมนี้จะเห็นชัดเลยครับนี่เนื้อคอ นะพระเกศ นะครับเสมอหน้าผากแล้วก็ลาดลงแล้วก็ยาวไปจรดซุ้ม สวยงามเห็นไหมครับ ต่อมานะครับพระอุระหรือหน้าอกครับ พระอุระหรือหน้าอกจะมีเนื้อสังคตินูนครับนูน จากหัวไหล่เลยนะครับนูนขึ้นมาจากหัวไหล่แล้วก็เหมือนเดิมครับอกฝั่งขวาจะต่ำกว่าอกฝั่งซ้ายแล้วก็อกฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเนื้อนูนเด่นขึ้นมานี่นะครับ เป็นสังคตินูนขึ้นมาเลยครับ นูนแบบนูนตาเปล่าเลยเห็นไหมครับเนี่ยนูนขึ้นมาเลย นะนูนตาเปล่าพาดจากหัวไหล่มา แล้วก็ไป นะครับไล่ไปจนถึงกลางสะดือ กลางตัวองค์พระ ถ้าเรามองมิติพระนะครับ จะเห็นได้ว่ามิติพระนั้น หน้าอกจะสูงสุดนะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นพระพักตร์ แล้วก็รองลงมาเป็นอะไรครับ มือที่ขัดสมาธิแล้วก็หน้าแข้ง ส่วนฐานนั้นจะมีการไล่ระดับครับฐานหมอน จะสูงที่สุดครับฐานสิงห์รองลงมาแล้วก็ที่นะครับต่ำสุดก็คือ ตัวฐานบนสุดของพระประธาน นี่ครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับเนื้อนูนเด่นชัด แล้วก็ หัวไหล่ด้านซ้ายก็จะเหมือนแบบกดไม่ติดนะครับจะมีเนื้อขาดวิ่นๆไปนิดนึง แล้วก็จะโค้ง slope เหมือนคล้ายๆว่าเป็นทรงกลม นะครับเป็นทรงกลม และ ก็จะมีรูร่องแขนที่ค่อนข้างลึกโดยฝั่งขวานั้นจะตื้นกว่าฝั่งซ้ายแต่ทั้งสองข้างนั้นจะลึกกว่าพื้นตัวองค์พระยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ องค์นี้พอมีสังกติแล้วก็จะมีเส้นจีวรอยู่นิดหน่อยครับจะไม่ได้แบบเด่นชัดมาก แล้วก็เรามาดูหน้าแข้งกันนะครับเรามาดูหน้าแข้งกัน หน้าแข้งองค์นี้เป็นไงครับ นะครับหน้าแข้งองค์นี้ก็จะฝั่งนี้จะใหญ่กว่า หน้าแข้งหัวเข่าฝั่ง ซ้ายเนี่ยจะใหญ่กว่าฝั่งขวา แล้วก็เป็นแบบหน้าแข้งแบบเป็นแบบตรงๆนะครับแข้งตรง นะเนื้อเนี่ยนะครับพิมพ์การสร้างเนี่ยจะกดเป็นสันเลย นะครับกดยาวเป็นสันเลยตรงแดวเลย นะแล้วก็ตรงนี้นะครับ จากพื้นเนี่ยก็ค่อยๆสูงขึ้นมาสูงสุดตรงใต้ฝ่ามือแล้วก็ลงไปก็จะเป็นหลุมหรือเป็นแอ่งเป็นบ่อเล็กๆอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับเป็นบ่อเล็กๆอยู่นี้โดยจะมีอะไรครับ เนื้อนูนขึ้นมาคล้ายๆจีวรนะครับมาปิด ทำให้ตรงนี้เป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นบ่อเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือมิติของ องค์ พิมพ์ใหญ่พระประธาน แต่อย่างที่บอกนะครับว่าองค์นี้นั้น ไม่เห็นผ้าทิพย์เพราะว่ามีการกดพิมพ์เยอะมากแล้วก็เนื้อปูนเนี่ยมันเข้าไปเลยครับไปอุด แม่พิมพ์ตรงที่เป็นส่วนของผ้าทิพย์ทำให้องค์นี้ไม่เห็น แต่ก็ยัง มีมุมให้เห็นนะครับว่าเนื้อเนี่ยมันนูน นะครับมันนูนสูง กว่า พื้นตัวองค์พระนูนสูงกว่าตัวองค์พระอยู่เล็กน้อย นะครับมี เนื้อนูนสูงกว่าตัวองค์พระอยู่เล็กน้อย นะแต่ว่าไม่เห็นผ้าทิพย์เลยนะครับเวลาเราดูนะครับองค์นี้ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานก็คือมีจุดสังเกตคือ1สังคติ2หัวเข่าด้านซ้ายใหญ่3แข้งตรง นะครับ4วงแขนเป็นรูปวงกลม เห็นไหมครับวงกลม จะไม่ได้แบบเป็นแขนกลางเหมือนกับพิมพ์เกศทะลุซุ้ม แล้วก็ ถ้าเอาพระ พิมพ์เกศทะลุซุ้มมาวาง ปรากฏว่าขนาดซุ้มเรือนแก้วแล้วก็ตัวองค์พระนั้นจะล่ำและเตี้ยกว่า พิมพ์เกศทะลุซุ้ม ต่อมาครับมาดู ฐานบนสุดบ้างฐานบนสุดนั้นเนื้อฐานจะ ช้อนนะครับช้อนแล้วก็ม้วน เข้าหาหัวเข่าทั้งสองข้าง ช้อนแล้วก็ม้วนเข้าหาหัวเข่าทั้งสองข้างแล้วก็สูงเด่นเป็นสันนะครับสำหรับฐานสิงห์ สูงเด่นเป็นสันหัวเป็นเรือสำเภา หัวเป็นเรือสำเภาแล้วก็ช่องว่างระหว่าง ฐาน บนสุดและฐานสิงห์นั้น ก็จะต้องอะไรครับ มีระดับเดียวกับพื้นตัวองค์พระนะ เห็นไหมครับมีระดับเดียวกันกับพื้นตัว องค์พระ ทีนี้เรามาซูมสักเล็กน้อยครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับ แล้วก็จะมีฐานสิงห์เว้าตรงนี้เล็กๆเพราะฉะนั้นพื้นที่ระดับเดียวกับตัว นะครับพื้นพระก็จะเป็นช่องระหว่าง ฐานบนสุดแล้วก็ฐานสิงห์เหมือนเดิมครับระยะห่างหัวเข่ากับเส้นซุ้ม ฝั่งนี้จะต้องแคบฝั่งนี้จะต้องกว้างกว่า นะครับแล้วก็ นะครับระยะห่างระหว่างฐานบนสุดกับหัวสิงห์ นะครับฝั่งนี้จะแคบ ฝั่งนี้จะกว้างกว่า นะครับอันนี้แคบอันนี้กว้างกว่า และนะครับฐานหมอนฐานสุดท้ายครับ เนื้อนะครับถ้าเป็นยุคปลายจะต้องจิกเข้ามุมครับและการแกะซุ้มเรือนแก้วจะต้องแกะเพื่อหลบนะ หลบฐานหมอนที่จิกเข้ามุม นี่นะครับอันนี้ก็เป็น สี่เหลี่ยมมุมป้านปกติสำหรับฐานฝั่งซ้ายของตัวองค์พระฝั่งขวาเนี่ยจะจิกเข้า นะ และ องค์นี้นะครับไม่มีเส้นเชื่อมนะครับ ไม่มีเส้นเชื่อมไม่เห็นนะแต่ว่าถ้าเราดูดีๆก็เนื้อก็ยังมีสูงกว่านิดนึงครับแล้วก็ slope ลง นะครับมีสูงกว่านิดนึงแล้วก็ slope ลง การตัดทั้ง4ด้านนะครับการตัดทั้ง4ด้านจะเป็นการตัดแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูด้านขวามือของตัวองค์พระก่อนครับ นี่ฮะ ช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากการใส่ตลับ มันต้องโชว์อะไรบ้างครับ1โชว์หน้าพระถูกไหมครับการใส่ตลับจะโชว์หน้าพระพลาสติกอยู่ตรงนี้ ตลับก็จะมีตลับอะไรครับมีการทำให้เหงื่อเข้าก็คือ1ตรงซุ้ม2ก็คือบริเวณด้านข้างทั้ง4ด้าน ด้านข้างทั้ง4ด้านเราดู ด้านนี้ก่อนครับ เห็นไหมครับว่ามีการตัดแต่เป็นการเคลื่อนเจื้อนนะครับ ตัดจากบนลงล่างแต่เป็นการตัดแบบสไลด์ นะครับตัดจากบนลงล่างแต่เป็นการตัดแบบสไลด์หน่อยหนึ่งก็คือไม่ได้ตัดลงมาตรงๆเพราะเห็นว่ารอยปริรอยแตกเนี่ยมันเฉียง นะครับมันเฉียง45องศาแสดงเวลาเขาตัดเนี่ยเขาตัดมีดตัดเนี่ยเขาไม่ได้ตัดตรงๆ เขาตัดแล้วเลื่อนเฉือนออกเนื้อมันก็เลยถูกเฉือนออกไป นะครับด้านบนล่ะครับเป็นไงครับ ด้านบนก็เป็นการตัดจาก หน้าไปหลังเหมือนกันนะเวลาเราดูว่าจากหน้าไปหลังดูยังไงนี่ครับมันจะมีเนื้อมวลสารอยู่ ข้างบนหัวมวลสารเนี่ยจะต้องมีร่องระยะเว้นห่างเพราะว่ามวลสารเนี่ยโดนกดจากข้างหน้าไปข้างหลังทำให้อะไรครับ ตรงนี้เนี่ยมันเคลื่อนเยื่อนออก นะครับมีเคลื่อนเลื่อนออกตรงนี้ นะ มาดูอีกฝั่งครับนี่ ปรากฏว่ามวลสารตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ครับพอโดน นะครับไม้ ตัดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยครับหลุด แหว่งออกไปด้วย นะมีมวลสารใหญ่ๆ2อันที่นะครับไม่ตามตัวองค์พระไป นะครับใหญ่ๆ2อันที่ไม่ตาม ตัวองค์พระไปแล้วด้านล่างครับด้านฐาน เห็นไหมครับ ว่าจะเป็นการจัดจากหน้าไปหลัง ลายคลื่นมันจะเป็นลายคลื่นตกลงมา เนื้อที่หลุดล่อนที่หลุดออกนะครับ จะเป็นการเลื่อนตกลงมาองค์นี้เนี่ยครับ อยากให้เห็นคือองค์นี้จะมีรูพุน ปลายเข็มทั้งองค์เลยนี่คือความเก่าของตัวองค์พระเดี๋ยวมาว่ากันดูข้างหลังก่อนครับ นี่ครับ ข้างหลังจะมีรอยปริ นะครับรอยปริ ด้านซ้ายตัวองค์พระด้านขวามีเล็กน้อย นะครับด้านล่างมีเล็กน้อยนะครับการปริ แต่เนี้ยน่าจะเป็นการปริจากการหยิบพระขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกว่าพอ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับนำพระออกมาจากแม่พิมพ์ ก็จะมีการอะไรครับมีการหยิบ นะครับมีการหยิบพระออก พอมีการหยิบก็จะมีการขยื่นมีการจับพระ เพราะฉะนั้นพระนั้นจะไม่สมมาตรเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูมิติทีนี้เรามาดูมิติด้านหลังบ้าง ให้แสงเงาเป็นตัวบอกนะครับว่า นะมิติพระเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าจะมี รูพุนเล็กๆๆๆนะครับเต็มไปหมดเลย นี่ครับ เป็นรูพูนปลายเข็มนะครับบ่งบอกถึงการยุบ การย่นการหดตัวของตัวองค์พระ แล้วก็มีการแตก ร่องไหนที่มีแตกนะเหงื่อมันก็จะเข้าไปด้วยทำให้มันสีคล้ำครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านข้างเนี่ยเป็นช่องที่เหงื่อเข้าเพราะว่าเจ้าของนั้นใส่ เรียกว่าใส่ทำงานนะครับอากาศร้อนก็มีเหงื่อออกนะแล้วพระสมเด็จเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่มีใครเอาไว้นอกเสื้อกันหรอกครับเขาก็ไว้ในเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันร้อนก็โดนคราบเหงื่อคราบไข่แบบนี้ต้องใส่มาไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีนะครับจะมีคราบเหงื่อคราบไข่เห็นเด่นชัดอย่างชัดเจนเลย นะทีนี้ เรามาดูความเก่ากันครับ เริ่มจาก มวลสารหลักก่อนครับผงพุทธคุณครับ นี่ครับผงพุทธคุณเป็นบ่อน้ำตาอย่างที่บอกนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทุกท่านทราบว่า พวกผงพุทธคุณเนี่ยมันคือก้อนช็อกมันจะใหญ่ๆแล้วก็ไม่บุบไม่สลายไม่หดตัว พอเนื้อปูนปกหอยมันแห้งแล้วหดตัวมันก็จะเกิดเป็นบ่อน้ำตาเกิดขึ้นตรงนี้ นะอันนี้เป็นซุ้มกอนางพญาครับอยู่ตรงนี้ สีค่อนข้างเข้มเลยนะครับน่าจะเป็นซุ้มกอ หลังจากนั้นเราก็ดูไล่มาครับ จะเห็นว่าเป็นจุดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับจุดเล็กๆที่หลุดล่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรูพุนปลายเข็ม แล้วก็ด้าน ซ้ายของตัวองค์พระครับมีการปริ นะครับเกิดจากความเก่าครับมีการปริความหดตัว นะครับ แล้วก็มีการม้วนของซุ้มเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้ ส่วนร่องแขนครับอันนี้ม้วนเข้าเลยครับม้วนเป็นนักกล้ามเลย เดี๋ยวอาจารย์ยักษ์จะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับร่องแขนด้านขวา มีการม้วนของร่องแขนเข้าไปหาตัวองค์พระ อันนี้ก็ม้วนเข้ามาครับ นี่นะครับม้วนเข้ามา อย่างชัดเจนเห็นไหมนี่มีการม้วนเข้ามา นะครับซึ่งบล็อกเนี่ยไม่สามารถทำให้มันม้วนอย่างนี้ได้เพราะว่าพอบล็อกเนี่ยแม่พิมพ์ปลอมเนี่ยพอทำให้มันม้วนอย่างเงี้ยเวลาดึงออกเนื้อมันก็จะตามมาเพราะนั้นมันก็จะอะไรครับ มันจะไม่ได้ม้วนเหมือนแบบที่ ของเก่าเขาทำมานะครับ อันนี้เกิดจากความเก่าแล้วก็จะมีคราบเหงื่อนะครับเคลือบเป็นมันๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เน่าน้ำมันตังอิ้วนะครับวันหน้าของพระเนี่ยค่อนข้างจะขาวเหลืองเลยแต่เกิดจากการใช้งานมาผ่านเหงื่อผ่านไคลเข้ามานะครับคราบเหงื่อคราบไคล โดยเฉพาะด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะด้านข้างนี่ก็มวลสารนะครับซุ้มกอนางพญานี่ คราบเหงื่อนะครับเน่าเลยครับพระองค์นี้นี่ใช้จนเน่าเลย นี่ครับความเน่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับมี นะครับความ สวยงามอะไรบ้างนี่ครับ มี นะครับซุ้มกอนางพญานะครับขาวๆเนี่ย นะครับจะเป็นพวกผงพุทธคุณต่างๆแล้วก็ไอ้จุดที่เป็นรูพุนปลายเข็ม นะครับอย่างอันนี้ คือเป็นพวกอินทรีย์สารคำว่าเป็นอินทรีย์สารก็คือพวก ผงเกสรนะครับ พวกผงเกสรพวกว่านมงคลต่างๆมันก็เลยทำให้เกิดครับรูขึ้นมาไอ้รูเนี่ยนะครับข้างในจะกลวงแล้วก็รูเนี่ยจะเล็ก ซึ่งของปลอมเนี่ยไม่สามารถทำได้ นะครับนี่ จำไว้นะครับลักษณะการปริแตก มาดูด้านนี้บ้าง นี่ครับผงพุทธคุณอยู่นี่ครับ นี่มีการ ตัดจากหน้าไปหาหลัง นะอย่างที่บอกนะครับนี่ครับ มวลสารก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ครับมวลสารก้อนใหญ่อยู่นี่ครับ เป็นหินไม่ใช่ครับเป็น ผงพุทธคุณที่บอกว่าเป็นก้อนช็อกนะครับ องค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะวันนะเนี่ยพระเนี่ยค่อนข้างขาวเหลือง นะขาวเหลืองแต่โดนเลยครับโดนเหงื่อโดนไคลพอดูไกลๆเลยก็กลายเป็นเนื้อเน่า อันนี้เป็นองค์เนื้อเน่าอีกองค์หนึ่งที่แบบนะครับหลายคนชอบนะครับชอบพระเนื้อเน่า แล้วก็ที่ ใต้ฐานนะครับบริเวณหน้าแข้ง ก็จะมีเนื้อที่ปริแล้วก็แตกออกมานะครับการปริการแตก เกิดจากการอะไรครับการหดตัวของตัวองค์พระแล้วก็มี นะครับรูพุนปลายเข็มยิบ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 ทั่วองค์เลย นะแล้วก็มีตรงนี้ครับ นี่ครับ มี หินเทาอยู่ตรงนี้ครับแต่โดนเหงื่อจนไม่เทาแล้วครับจนดำไปแล้วครับตรงนี้ นะครับหินเทาอยู่ตรงนี้ เรียกว่าองค์นี้เนี่ยก็แท้ดูง่ายองค์นี้ครับรอยปีรอยแตก นะครับ มีรอยปีรอยแตกตรงนี้นะครับตรงนี้ นะแล้วก็ตรงนี้ก็มีการปริมีการแตกอันนี้บ่อน้ำตา ผงพุทธคุณซุ้มกรนางพญานะครับองค์นี้เนี่ยมีครบตามหนังสือเลย นะครับอันนี้ก็ เป็น ซุ้มกรนางพญาเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ที่เราเรียนหนังสือมานะครับอ่านตำรา ตรียัมพวายเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นรูครับ เป็นการหลุดล่อนของมวลสารพวกอินทรีย์วัตถุการหลุดล่อนตรงนี้นะครับมันจะทำให้เกิดข้างในกลวงแต่ข้างนอกเนี่ยรูพุนเล็ก นะครับข้างในกลวงแต่ข้างนอกเนี่ยรูพุนเล็ก นี่ครับ ซุ้มกอนางพญาอีกแล้วนะครับ เนื้อเน่าจัดเลยครับโดนเหงื่อ นะครับอันนี้เอามาเดิมๆนะครับไม่มีการล้างก็ต้องขอบคุณ คุณลุงใจดีนะครับ นำองค์นี้มาให้นะครับเดี๋ยวแกก็คงเอากลับไปใส่ใหม่ นะครับแกบอกว่าคลาสสิกดีครับเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ย เป็นการที่ใช้มากว่า30ปีนะครับปลอมทำไม่ได้แล้วก็เนื้อเนี่ย สังเกตไหมครับว่ามันไม่ได้โซนเดียวกันหมด ตรงไหนที่แกะออกมาจากตลับโดนเหงื่อนะครับตลับเนี่ยมันด้านหลังเนี่ยมันปิดสนิทอยู่แล้วตรงนี้โดนเหงื่อ ก็จะเน่าหน่อย นะครับตรงนี้โดนเหงื่อนิดหน่อยก็เน่าไม่เยอะนี่ อันนี้ครับ นี่ครับการ ยุบตัวของมวลสารเห็นไหมครับนี่ซุ้มกรนางพญาอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่อาจารย์พยายามให้ดูแสง เห็นไหมครับมันจะมี การยุบตัวการหดตัวแล้วก็มีจุดเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นรอยปูไต่ นะเป็นรอยปูไต่แล้วก็เป็นรูพุนปลายเข็ม ทั้งองค์เลยครับทั้งองค์เลยเนี่ยเป็นรูพุนปลายเข็มทั้งองค์เลยก็ สวยงามครับสวยงามแบบความเก่าได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพิมพ์เนี่ย แน่นอนครับพิมพ์ใหญ่พระประธานครับ ความเก่าได้เป็นพระยุคปลายนะครับแต่ว่าเส้นพระทิพย์ไม่มีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็แข้งตรงครับแล้วก็มีมวลสารอยู่นี้ น่าจะเป็นหินเทาที่ไม่เทาแล้วครับตอนนี้ นะครับใส่จน เหงื่อเคลือบเป็นฟิล์มอย่างนี้นะครับสังเกตนะครับว่า พอพระใส่พระใช้เนี่ยเนื้อจะดูแกร่ง เงามันดูแกร่งแล้วก็สวยงาม นะยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบคลิปไหนไม่ชอบคลิปไหนอยากให้นำเสนอพระของใครหรือนำเสนอพระ นะครับหลวงปู่นาควัดห้วยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ซุ้มกอนางพญาก็คอมเมนต์กันมาครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ